แต่ว่านะครับช่วงนี้มาติดตามข่าวสารเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องของภาคการประมงกันบ้างครับสวัสดิการและสังคมแรงงานนะครับของจังหวัดภูเก็ตได้ร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายต่างๆนะครับกว่า สิบ หน่วยงานในการออกตรวจเรือประมงในเขตน่านน้ำของจังหวัดภูเก็ตตามนโยบายการป้องกันการค้ามนุษย์และก็การกระทำความประมงผิดกฎหมายนะครับเบื้องต้นต้องบอกว่ามีเรือทุกลำครับมีใบอนุญาตและก็แรงงานต่างด้าวมีบัตรสีชมพูทำงานทุกคนครับ นายธนพงศ์อรชรสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดภูเก็ตครับพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกว่า สิบ หน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นแรงงานจังหวัดตรวจคนเข้าเมืองตำรวจน้ำตำรวจภูธรจังหวัดประมงเจ้าท่านะครับสาธารณสุขสอนชนภาคสามและก็ศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือนะครับได้ร่วมกันออกตรวจเรือประมงในทะเลอันดามันในน่านน้ำของจังหวัดภูเก็ตเพื่อที่จะป้องกันและปราบปรามนะครับเรื่องของการค้ามนุษย์และการแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมายทางทะเลในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตสำหรับภารกิจครั้งนี้นะครับก็ได้มีการตรวจเรือประมงทั้งสิ้นนะครับเจ็ดลำครับโดยเจ็ดลำนี้นะครับมีลูกเรือที่เป็นคนไทยหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคนและก็แรงงานต่างด้าวหนึ่งร้อยสามสิบสองคนส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นเรืออวนดำอวนล้อมออกหาปลาในน่านน้ำจังหวัดภูเก็ตและก็ทะเลอันดามันจากการตรวจสอบก็ไม่พบการกระทำความผิดของเรือทั้งเจ็ดลำนะครับเพราะว่าทุกลำมีใบอนุญาตการทำประมงผิดกฎหมายขอไปครับมีใบอนุญาตในการทำประมงพาณิชย์นะครับและก็หนังสือรับรองใบอนุญาตการใช้เรือรวมถึงแรงงานต่างด้าวครับมีบัตรสีชมพูหรือว่าใบอนุญาตการทำงานทุกคนครับ
แต่ละหน่วยงานก็จะดูภารกิจของตัวเองเป็นหลักนะครับ อย่างของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดภูเก็ตเนี่ยดูเรื่องสภาพการจ้างการทำงานนะครับ ค่าจ้างค่าตอบแทนว่าถูกต้องไหมนะครับ ลูกเรือจำนวนกี่คน มีเวลาพักอย่างไรนะครับ ตรงนี้นะครับที่เราดูเป็นสำคัญแต่ก็ก็ดีนะครับวันนี้ยังไม่เจอการกระทำความผิดนะครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยเรือทั้งหมดเนี่ยก็จะโดนสุ่มตรวจจากการแจ้งออกจากศูนย์ไปโป้มาแล้วนะครับ
ขณะที่แรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมารายหนึ่งนะคะเขาได้เล่าให้ฟังค่ะว่าตนเองได้มีการเดินทางเข้ามาทำงานภาคการประมงตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปี ก่อนหน้านี้นะคะทำอยู่ที่จังหวัดชุมพรค่ะได้รับค่าแรงน้อย จึงได้มีการตัดสินใจเดินทางมาทำงานที่จังหวัดภูเก็ตเพราะได้ค่าแรงเดือนละ สองหมื่น บาทอีกทั้งนายจ้างก็ดูแลดีนะคะมีการจดทะเบียนที่ถูกต้องหากว่าเจ้าหน้าที่เรียกตรวจก็ไม่กลัวค่ะยินดีที่จะให้ความร่วมมือเช่นเดียวกับไต่กงเรือค่ะก็บอกนะคะว่าในการออกเรือประมงในแต่ละครั้งก็ต้องมีการเตรียมเอกสารต่างๆให้เรียบร้อยเพื่อความถูกต้องแล้วก็ความสบายใจหากว่าเจ้าหน้าที่เรียกตรวจค่ะ
เอกสารลูกน้องมั่งทะเบียนเรือเราก็พาเอกสารไปพร้อม <laughs> อย่าให้มันอย่าให้มันนั่นนะเอาที่ว่ามันถูกกฎหมายนะ
ကောင်းကောင်းတော့ကောင်းပါတယ်အခုလိုစိတ်ပေးတာကိုလိုမြန်မာငါတော့တယ်အခုလိုစိတ်ပေးတာကောင်းပါတယ်ပြောချင်
เราอ่ะ
စိတ်စိတ်လေးอืมစိတ်ချမ်းစိတ်ချမ်းလက်တာပါတယ်
คือเราอ่ะไม่ได้
အရခါဆိုဒီလိုမျိုးမဟုတ်တော့ဘူးလေအရခါဆိုတော့ကြဲကြဲတယ်ကိုလိုမြန်မာနိုင်ငံတော့တယ်အခုလိုမျိုးဒီလိုမျိုးစိတ်ပေးတာတအားကောင်းတယ်။